โอเคครับ แล้วก็สวัสดีกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Slowly นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ ศาลหลักเมืองนะครับ ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจุดประทัดนะครับ 1,000 นัดนะครับ เนื่องจากเราได้ทำการบนตาไข่ไว้นะครับ คือวันนี้ผมก็จะมาจุดประทัดนะครับ 1,000 นัดนะครับผม โอเคนะครับ มา นี่ก็กำลังจะแกะนะครับประทัดเนี่ยฮะ ใช่1,000 นัด1,000 นัด แล้วทีนี้เราต้องแขวนไงอะนี่ครับ เราจะทำการจุดในเตาเนี่ยครับ เราต้องคล้องใช่ไหม ต้องคล้องตะขอข้างในไหม
แล้วก็จุดตรงชนวน
อ๋อนี่ก็คือสรุปต้องกองใช่ไหม
กองเอาไว้เลยเขาทำตะแกรงเอาไว้
อ๋อต้องกองไว้อย่างนี้นะครับ เอายังพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เราต้องปิดประตูไหมอะ
ไม่ต้องประตูมัน
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพร้อมเริ่มจุดกันเลยนะครับ 1,000 นัดนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะ
1,000 นัดใช่ไหม
1,000 นัดจ้ะ
1,000 นัดไวมากเลย ควันเต็มเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็รอให้ควันออกหมดก่อนนะครับแล้วเรามาดูว่าเราจะได้เลขอะไร ไหนของเราอยู่ไหนเลขอ่ะ
อุ้ยเลขสวยด้วย
นี่ครับ โอ้ได้มาแล้วเลข
ไหนสวย
โอเคครับ4ได้4กับ0ใช่ไหม4กับ0โอเค อ๋อวันนี้หวยออกด้วย
จ้ะเราจะไปซื้อเลขนี้แหละ
อ๋อ ฮะซื้อเลขนี้เหรอ
ใช่
ไป
จับเอาค่ะ
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเคครับ